คนอัศจรรย์ที่บันลือลั่นไปทั่วภพสารท่านสร้างอารามงดงามนามว่าพระเชตวัน เอาเงินปูเรียงเคียงกันเต็มพื้นแผ่นดินนั้น สร้างวัดในสวงสวรรค์ให้เป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระธรรม
อนาถบิณฑิกเศรษฐีมีชื่อเดิมว่าสุทัตตะ แปลว่าผู้มีตนดี หรือผู้มีการให้ทานอันดี คือผู้ชอบให้อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งเต็มเปี่ยมล้นปีเลย มีการให้เป็นปกติ นี่ผู้มีตนดี คือตั้งตนไว้ดีมีตน ไม่มีชั่วเลย ท่านเป็นชาวสาวัตถีเป็นบุตรของสุมนะ มหาเศรษฐี ที่มาชื่ออนาถบิณฑิกะคือ อุปนิสัยท่านเป็นคนไม่ตระหนี่ มีเมตตากรุณาให้ทานแก่คนยากคนจนเสมอ ดังนั้นชื่อว่าอนาถบิณฑิกะแปลว่า ผู้ให้ก้อนข้าวสำหรับคนยากไร้คือให้อาหารหวานข้าว กับคนยาก ท่านมีน้องชายคนหนึ่งชื่อ สุภูติกุดุมพี รูปหล่อธรรมะทแมงทีเดียวเลย แล้วก็มีน้องสาว ชื่อเพราะมากเลยสิริสุมาณา โอ้น่าเอาไปตั้งชื่อ สิริสุมาณา ชื่อเพราะ ท่านอนาถบิณฑิกะมีภรรยาชื่อว่าปุญญลักขณา ซึ่งเป็นน้องสาวของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ ที่มีชื่อว่า ราชคหะเศรษฐี นี่น้องสาวราชคหะเศรษฐี ชื่อปุญญลักขณา ส่วนน้องสาวท่านอนาถบิณฑิกะก็เป็นภรรยาของราชคหะเศรษฐีเช่นกัน ตัวเป็นเพื่อนกันแลกน้องสาวกัน ฮะ เรือล่มในคลอง ภูเขาทองจะไปไหน ท่านอนาถบิณฑิกะกับราชคหะเศรษฐีเป็นสหายกัน และก็เป็นเพื่อนเขยกัน ทั้งสองต่างกับไปมาหาสู่เพื่อค้าขายกัน ราชคหะเศรษฐี จะเอาสินค้าบรรทุกเกวียน100 เล่ม มากรุงสาวัตถี พอใกล้จะถึงเมืองสาวัตถีอีก1 โยชน์ สมมติว่ามาก่อนเกือบจะถึงวัดพระธรรมกายแค่รังสิตเนี่ย หรือแค่ดอนเมืองเนี่ย ก็จะส่งข่าวคือจะส่งคนนำทางมันก็จะพักก่อน แล้วก็ ให้ บริวารไปส่งข่าว ให้ท่านอนาถบิณฑิกะทราบ พอถึงดอนเมืองพระก็ส่งมาเลย ท่านอนาถบิณฑิกะก็จะออกไปต้อนรับ คือจะได้มีเวลาเตรียมตัวออกไปต้อนรับไง ระยะ1 โยชน์ ซึ่งก็เทียบแล้วประมาณ16 กิโลเนี่ยก็เท่ากับดอนเมืองมาถึงวัดพระธรรมกายเนี่ย เอาส่งข่าวมาก่อนจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวออกไปต้อนรับ ราชคหเศรษฐีด้วยตนเอง เนี่ยเศรษฐีต่อเศรษฐีเวลามาเนี่ยก็จะมีการเตรียมกันต้อนรับกัน แล้วก็จะเชิญท่านราชคหเศรษฐีขึ้นยานพาหนะคันเดียวกัน เมากันไปเรื่อย ด้วยความปลื้มปิติยินดีแล้วก็พาเข้า กรุงสาวัตถี นั่งรถคันเดียวกันคุยกัน ทักทายสารทุกข์สุขดิบกัน ไม่รู้จะเรียกใครเป็นพี่เขย แต่ว่าเป็นเพื่อนเขยกัน แล้วก็พามาพักที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จนกระทั่งราชคหเศรษฐีค้าขายเสร็จ คือมาพักที่บ้าน ท่านเศรษฐี ให้ค้าขายพอเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกลับเมืองของตน นี่ตอนนี้กำลังพา มาพักที่บ้านของท่าน และในทำนองเดียวกันเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีไปค้าขายที่กรุงราชคฤห์ คือนำสินค้าจากสาวัตถีไปราชคฤห์ ก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากราชคหเศรษฐีเช่นกันแบบเดียวกันเลย คือพอถึงอีก1 โยชน์จะถึงก็ จะเอารถออกมารับ แล้วก็นั่งรถไปด้วยกัน วันหนึ่ง ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้นำสินค้าบรรทุกเกวียน500 เล่ม เดินทางไปกรุงราชคฤห์เพื่อค้าขาย อีก1 โยชน์จะถึงกรุงราชคฤห์ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้ส่งข่าวให้ราชคหเศรษฐีทราบในทำนองเดียวกัน เหมือนทุกครั้ง แต่ว่า ในเวลานั้น ราชคหเศรษฐี ได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับเหล่าพระสาวก มาฉันในวันรุ่งขึ้น ท่านเศรษฐี จึงได้สั่งให้บริวารไปต้อนรับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแทน เพราะว่าตนจะต้องอยู่ต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และว่าพระภิกษุสงฆ์ เมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเดินทางมาถึงประตูเรือนของ ราชคหเศรษฐี เนี่ยลงจากรถแล้วก็เดินมา ก็ เห็น ท่านได้เห็นท่าน ราชคหเศรษฐีกับเหล่าบริวาร กำลังจัดเตรียมภัตตาหารกันอย่างขมักเขม้น ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็คิดว่า เมื่อก่อนราชคหเศรษฐี ได้ต้อนรับเราอย่างดี แต่ในวันนี้นะไม่ได้มาต้อนรับเหมือนเมื่อก่อน เข้าใจว่าคงจะมีงานอาวาหมงคลหรือวิวาหมงคลเป็นแน่ คิดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าท่านน้อยใจนะ คือว่าอ๋ออาจจะมีอย่างนั้นมั้งเลยติดธุระเลยไม่ได้มา นี่คืออัธยาศัยของท่านไม่มีน้อยอกน้อยใจ เมื่อท่านราชคหเศรษฐีสั่งงานเหล่าบริวารเรียบร้อยแล้ว จึงเข้าไปทักทายท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี คือถือ เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์เป็นหลัก ส่วนเพื่อนเนี่ยคงจะเข้าใจได้ดีเนี่ย ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ถามราชคหเศรษฐีว่า ปกติท่านจะมาต้อนรับเราอย่างดี แต่วันนี้ ท่านและบริวารช่วยกันจัดเตรียมภัตตาหาร มีงานอะไรกันหรือ ถึงจัดเตรียมงานกันใหญ่โตเตรียมภัตตาหารกัน ราชคหเศรษฐีก็ตอบว่าก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอก เพียงแต่ว่า จะได้นิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสาวกมาฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ท่าน ราชคหเศรษฐีก็บอกว่าพรุ่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ยเตรียม โอ้โห ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีปีติขนลุกชูชันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า พร้อมกับกล่าวว่า ท่าน กล่าวว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วหรือ ท่านพูดถึงพระเจ้าใช่ไหม ถามอย่างนี้ถึง3 ครั้ง ปีติตื่นเต้น บุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้กับความปรารถนาเมื่อแสนกัปที่แล้วเนี่ย จะมาอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ย แต่วันนี้ท่านอเลิศสุขีด มีความปลื้มปิติยินดี พูดอย่างละล่ำละลักถึง3 ครั้ง ด้วยบุญเก่าที่ตั้งความปรารถนาไว้นั่นแหละ ท่านกล่าวว่าพระเจ้าใช่ไหมใช่ แล้วกล่าวว่าจะต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถาม3 ครั้งก็ตอบ3 ครั้ง ราชคฤหเศรษฐีท่านก็งงว่า เป็นอะไร ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็บอกว่า เพราะว่าคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย คำว่าพระพุทธเจ้า หาฟังยากในโลก พวกเราเนี่ยมีบุญมาก ฟังกันนับครั้งไม่ถ้วนทีเดียว
สาธุ
แต่ไม่อเลิศเท่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ฉันสามารถเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในเวลานี้ได้ไหม ให้เราเข้าไปเฝ้าเดี๋ยวนี้ได้ไหม ท่านราชคหะเศรษฐีเพื่อน ขอให้เราเข้าไปเฝ้าได้ไหมตอนนี้เนี่ย โอ้ยังเฝ้าไม่ได้หรอก ราชคหะเศรษฐีตอบ เพราะว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นู้น ป่าสีตะวันนั่นแหละ ซึ่งระหว่างทางที่จะไปถึงจากบ้านของเราเนี่ยไปถึงนั่นน่ะ เต็มไปด้วยป่าช้าผีดิบ เอางี้แล้วกันเพื่อน ไว้วันพรุ่งนี้ท่านก็จะเสด็จมาแล้วนะค่อยเข้าเฝ้าท่านเถอะ นี่ราชคหะเศรษฐีบอกท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พักพวกว่าเพื่อนคอยหน่อยเถอะ พรุ่งนี้เช้าเราก็เจอแล้ว โอ้ มันนานเหลือเกินในความคิดของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเพราะรอคอยมาแสนกัป เพื่อ ที่จะเจอเนี่ย เดินไปก็เดินมาเดินมาก็เดินไป นี่ แม้กระทั่งอาหารมื้อเย็นก็ไม่รับประทานในวันนั้น แต่ว่านั่งที่โต๊ะอาหาร เพราะใจ อยากจะเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูเถอะ อาหารอะไรอร่อยอร่อยเนี่ย ไม่มีความหมาย ในหัวใจสำหรับท่านในวันนั้นซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ตลอดเลย วันนั้น เป็นอยู่ในใจที่ครุ่นคิดถึงพระองค์ท่าน อิ่มไปเลย ดื่มน้ำเสร็จเลิก ขึ้นไปนอนบนปราสาทชั้น7ขึ้นไปแล้วก็ไปล้มตัวลงนอนเอามือที่วางข้างๆเนี่ยเอาไว้บนหน้าผาก ไม่ใช่กายอย่างเดียวเพราะกายไม่มีโอกาสหล่นได้ กายหน้าผากเนี่ยหล่นได้ แต่วางเลย วางอย่าง แน่นลองวางดู แต่อย่าไปคิดเรื่องนี้ ให้คิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ โอ้วันพรุ่งนี้เราจะได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย โอ้ พรุ่งนี้เราจะได้เข้าเฝ้าแล้ว จากนั้นท่านก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทาง ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีสะดุ้งตื่นขึ้น ด้วยความระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า ลืมตามา สว่างแล้วมั้ง เราลุกดีกว่า นึกไปนึกมา เตรียมจะลุก ด้วยอานุภาพของการเจริญพุทธานุสติ แสงสว่างในห้องนั่นนะ คือไม่ได้เอื้อมมือไปกดปัก ไฟติด อันนี้สิเป็นแสงแห่งความอัศจรรย์ คือสว่างด้วยการเจริญพุทธานุสติ ขับความมืดในห้องให้หมดไป ทำให้ท่านเข้าใจผิดว่ามันสว่างแล้ว ดีใจเราจะได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งความจริงแค่4 ทุ่ม แค่ปฐมยามยามแรกเท่านั้น แล้วแสงสว่างนั้นลุกโพลงมากเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า จึงทำให้ท่านเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆดีใจ ไม่ง่วงเลย ลุกขึ้นมาเนี่ยจะไปล้างหน้าล้างตารีบไปที่หน้าต่าง กลายเป็นพระจันทร์ลอยเด่น อยู่กลางท้องฟ้า เอ๊ะเมื่อกี้สว่างได้ยังไงทำไมในห้องมันสว่างเนี่ย นี่มันแสดงว่ามันเพิ่งผ่านไปได้แค่ยามเดียวเนี่ย เพราะดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่ในระดับปฐมยาม โอ้ นี่ยังเหลือตั้ง2 ยามเลย เลยตั้งมัชฌิมยามกว่าจะถึงปัจฉิมยาม อีกหลายชั่วโมง8 ชั่วโมงมันยาวนานเหลือเกิน กลับมานอนดีกว่า แต่ไม่ได้หลับหรอกผุดลุกผุดนั่งไปงั้นน่ะ เราถึงมัชฌิมยามสะดุ้งอีกแล้วพอเรานึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสงสว่างเกิดอีกแล้ว มันสว่างแล้ว แต่แล้วก็ เหมือนเดิมแหละ โอ้นี่เพิ่งยามสองแล้วก็มานอนต่อ จนกระทั่งถึงปัจฉิมยามสะดุ้งอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม ดีใจใหญ่ล้างหน้าล้างตาเสร็จก็ ออกมาเลยเดี๋ยวเข้าใจว่ามันสว่างแล้ว แต่จริงๆมันยังไม่สว่างเต็มที่หรอก พวกเรามืดมืดอยู่มันอยู่ในช่วงที่ ยังสลัวสลัวอยู่ รีบเดินไปที่ ป่าสีตะวัน อย่าลืมว่าป่าช้าผีดิบเป็นที่น่าสะพรึงกลัวเต็มไปด้วยอมนุษย์ทั้งหลาย ขณะนั้นในเมืองเนี่ยประตูเมืองยังปิดอยู่นะ มันยังมืดอยู่นี่ ไอ้คนเปิดประตูเมืองเนี่ยยังหลับอุตุอยู่ ท่านก็ไปยืนอยู่หน้าประตูเมือง เห็นเขาล็อกกุญแจไว้ โอ้ทำไงนี่จะได้ไป ประตูเมืองถึงจะเปิดได้ ด้วยอานุภาพแห่งบุญของท่านกับพุทธานุภาพ และความตั้งใจจริงนั่น จึงทำให้เทวดาที่รักษาเมืองเนี่ย เห็นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี กำลังจะเดินไป ป่าสีตะวันไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รักษาเมืองก็มองดู เห็นดวงบุญว่า ถ้าท่านเศรษฐีเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เนี่ยเพียงครั้งเดียวเมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ก็จะต้องบรรลุธรรมอย่างแน่นอน มองด้วยทิพจักขุ และต่อไปในอนาคต ท่านจะต้องเป็นยอด อุปถากแห่งคนสำคัญในพุทธศาสนา ดังนั้นด้วยเทวานุภาพ จึงเปิดประตูเมืองให้ท่านเศรษฐีไปเข้าเฝ้าพระเจ้า อันนี้ก็เป็นอจินไตย คือมันเหนือความนึกคิดแล้วว่าความสามารถของมนุษย์อย่างนี้ อยู่ๆประตูเมืองจะเปิดขึ้นมาเองหรือไปเปิดประตูเมืองได้มันยาก อย่าไปคิดเลยไอ้เรื่องที่เราทำเองไม่ได้แล้วจะไปสรุปว่า มัน เป็นไปไม่ได้เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นไปได้แล้วนี่ ท่านเศรษฐีก็เดินออกนอกกำแพงเมือง ก็พบว่าบรรยากาศภายนอกนั้นมืดสนิทเลย โอ้ ถึงอยากจะเข้าเฝ้าแค่ไหนเนี่ยอย่าลืมตอนนั้นท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ ความสะดุ้งกลัวยังมี เพราะว่าที่ป่าช้าผีดิบมีอมนุษย์ แล้วก็สุนัขซึ่งมันอยู่ในภูมิเดียวกัน ภูมิของอบายเนี่ยมันเห็น มันก็กลัวผีเหมือนมนุษย์กลัว พอกลัวมันก็หนาว เย็นเยือกทีเดียวสั่น สั่นก็ปล่อยเสียงออกมา แหงนคอสูง เกือบจะตั้งฉากกับพื้นโลกเนี่ย แล้วปล่อยลำโพงไปเลยอย่างนี้ ท่านก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ เลยคิดว่าเอ๊ะเรากลับไปนอนดีกว่ามันยังมืด แต่แค่คิดนะ ระหว่างเดินทางนั้นก็เลยเกิดเสียงที่ทำให้ท่านเกิดความหวาดกลัวขึ้น โอ้โหได้ผลจริงๆทำให้ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เกิดความสะดุ้งกลัว คิดว่าเรากลับไปนอนดีกว่าเพราะยังมืดอยู่ บอกบรรยากาศอย่างนี้นอนดีที่สุด นอนนี่จะช่วยอะไรได้เยอะ อ่ะเราก็ ไปดูที่กรุงราชคฤห์กันก่อน มีคนอาศัยอยู่มาก ตำราบอก18 โกฏ เมื่อมีคนตายในเวลาคับขันพวกญาติไม่สามารถนำออกจากเมืองได้ นี่ ก็นอนตาย ละเกะละกะ จึงนำขึ้นไปบนหอคอยแล้วก็โยนออกนอกกำแพงเมืองไป นี่โยนออกไปเลย ดังนั้นเมื่อท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีออกไปนอกเมืองเนี่ย จึงต้องเดินผ่านซากศพ ที่ส่งกลิ่นเหม็น เสียงโหยหวนด้วย แล้วก็ มีอมนุษย์ด้วย ก็คืออดีตมนุษย์นั่นแหละ ที่ ไม่มีกายมนุษย์อยู่เนี่ย ซากศพนั้นเต็มไปด้วยมูลหนอนที่ชอนชัย เต็มไปด้วยเหล่าแมลงที่มาตอมซากศพนั้น ท่านเดินผ่านอย่างนี้ออกมาเนี่ย ก็ยังตะคุ่มตะค่ำยังไม่ค่อยเห็นหนอนไต่หรืออะไรชัดเจน เห็นบวมๆตูมๆหน่อย เหตุนี้เลยแต่กลิ่นนี่มันเข้ามาเนี่ยให้รู้เลยว่า นี่เน่าแล้ว ก็เกิดความสะดุ้งกลัวขนลุกซู่ คิดอย่างเดียวโอ้คิดสองใจไม่ใช่อย่างเดียว กลับดีหรือไม่กลับดีเนี่ย แต่กำลังยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเมื่อได้ยินเสียงของโหนเมื่อกี้เนี่ย ก็มียักษ์ ผู้ใจบุญ ตนหนึ่งชื่อว่าศรีวกะยักษ์ ไม่ปรากฏร่างนะ ส่งแต่เสียงอันไพเราะ ของยักษ์ แต่ว่า ศรีวกะยักษ์ดัดเสียง ให้ไพเราะ เหมือนคนเคาะกระดิ่งทอง ก็ได้กล่าวกับท่านเศรษฐีโดยไม่ให้ท่านเศรษฐีเห็นตัวว่า อุปมาให้ฟังช้าง100,000 เชือก ม้า 100,000 ตัว รถเทียมม้า 100,000 คัน สาวงาม 100,000 คน รวมแล้วเนี่ย คุณค่า ยังไม่เท่ากับ1 เสี้ยวใน16 เสี้ยวของเท้าที่ก้าวย่างไป1 ก้าว คือคุณค่านั้นเท้าย่างไป1 ก้าวนี่มีคุณค่ามหาศาลทีเดียว แต่ทั้งหมดเนี่ย ถ้าแบ่งคุณค่านั้น16 ส่วนเนี่ย ยังไม่ถึง1 ใน 16นั้นเลย ในความหมายกันซึ่งแพงนะช้างแสนเชือกมาแสนตัว ก็เกิดเลื่อมใสเหมือนเดิมแสงสว่างก็เกิดขึ้น ทำให้ท่านเนี่ย alert ขึ้น จิตใจเบิกบาน มีแรงใจที่จะเดินต่อไป ผ่านซากศพ ซึ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และเน่าเหม็นขึ้นอืดขึ้นไปอีก พร้อมกับเสียงสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกร้องโหยหวน โอ้โหท่านจะเกิดความสะดุ้งกลัวขึ้นมามาก ท่านเศรษฐีคิด กลับดีกว่า กัลยาณมิตรศรีวกายักษ์ ช้างแสนเชือก พอคิดนั่นนะ พอจะคิดกลับดีกว่าเนี่ย ช้างแสนเชือกมาแล้วมาแสนตัวรถมาแสนคันสาวงามแสนคน ยังไม่ถึงเสี้ยว16ของการย่างเท้า อ่ะเดินต่อไป เดินไป นี่ หมาก็หอนไปเรื่อยๆเดินไปพอหยุดทิ้งเอ๊ะ พอเอ๊ะอ่ะกัลยาณมิตรศรีวกายักษ์พูดต่อไป กลัวหนักก็ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ขานี่สั่น แต่ก็ก้าวต่อไปเพราะว่ากัลยาณมิตรเนี่ย พูดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมก็พูดเหมือนเดิม ก็ได้ผลเหมือนเดิม อย่างนี้กัลยาณมิตรไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลย ท่านในความมืดก็ได้หายไป แสงสว่างได้ปรากฏเกิดขึ้น แก่ท่านเศรษฐี ความสะดุ้งกลัวในใจก็หายหมด ตอนนี้มีแต่พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วท่านก็ก้าวต่อไป ที่ป่าสีตวัน ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลุกขึ้นจงกรมในที่แจ้ง แต่เช้าตรู่ ค่อนสว่าง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเดินมาแต่ไกล จึงเสด็จ มาประทับนั่ง ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเดินไปก็คิดไปว่า พวกเดรัจฉีจำนวนมากในโลกนี้ มักจะกล่าวว่า พวกเรา คือกล่าวตัว คือพวกเดรัจฉีมักจะกล่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแค่เดรัจฉีเนี่ย ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีคิดไปเรื่อยๆ ก็มองเห็นในไกล เราจะทราบว่าสมณะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เราจะทราบได้อย่างไรนะว่าท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเศรษฐีก็เลยคิดในใจว่า มหาชนเนี่ยรู้จักเราชื่ออนาถบิณฑิกะ แต่ไม่มีใครรู้ชื่อที่บิดามารดาตั้งชื่อให้เราเลยนะ ถ้าหากเป็นพระพุทธเจ้าจริงต้องทรงทราบเอาแล้ว เรื่องนี้นี่ ไม่ยาก พระผู้เป็นภาคเจ้าทรงทราบวาระจิตของเศรษฐี ไม่เรียกอนาถบิณฑิกเศรษฐี มาเถิดสุทัตตะ ตถาคตอยู่ที่นี่แล้ว มาเถิดสุทัตตะ พระตถาคตอยู่ที่นี่ เธอจงก้าวมาหาเรา โอ้ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ไพเราะมาก เสียงลึกก้องกังวานไม่แหบไปเครือ หยดย้อยไพเราะซาบซึ้งกังวาน และแถมเรียกชื่อ ถูกต้องซะอีกทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันเลยเนี่ย มีความปีติเบิกบานมากทีเดียวเนี่ย
คนอัศ จรรย์ที่บรรลือลั่นไปทั่วภพสามท่านสร้างอารามงดงามนามว่าพระเชตวัน เอาเงินปูเรียงเคียงกันเต็มพื้นแผ่นดินนั้น สร้างวัดในสวงสวรรค์ให้เป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระธรรม